ก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหาของคลิปนี้นะฮะผมมีอะไรจะอวดครับ ชุดเวนอมครับผม สุดยอดฮะชุดเวนอมจีนแดงครับผม มีกันหรือยังพวกคุณไม่มีหรอกผมบอกเลยชุดเนี้ยเพราะมันแจกแค่วันเดียวถ้าเกิดว่าคุณไม่ออนในวันนี้นะคุณก็คงจะไม่ได้รับชุดนี้ กูต้องอยากได้ไหมเนี่ย เวนอม เอ็กกันทั้งทีอะทำไมไม่เอาชุดดีๆมาล่ะหรือว่ากลัวเด็กว่าดราม่าว่าก๊อปอีกพูดถึงเรื่องดราม่าก๊อปนะฮะมีใครเคยดูหนังเรื่องนี้ไหม เคยดูไหม เคยดูใช่ไหมเออเคยดูผมแม่งยังไม่เคยดูเลยวะ จริงๆอันนี้ผมไม่ได้กวนตีนเพื่อนๆนะฮะรู้ว่าหนังเรื่องนี้มันดังมากแต่ชื่อเรื่องเนี่ยผมยังไม่รู้จักเลยนะครับและล่าสุดครับไอการเล่นของหนังเรื่องเนี้ยคือมันจะมีช่วงหนึ่งใช่ไหมที่ว่ามีตุ๊กตาตัวหนึ่งตัวใหญ่ยืนอยู่แล้วมันก็หันหลังแล้วถ้ามันหันหน้ากลับมาใครขยับตัวเนี่ยคือจะโดนยิงตายใช่ไหมฮะที่ผมรู้นี่เพราะว่าผมเห็นไอ้ฉากพวกเนี้ยใน TikTok นะครับ รู้สึกว่าหนังแม่งจะเอาชีวิตคนเนี่ยมาเล่นกับแลกกับเงินอะไรอย่างนี้ถ้าชนะนะประมาณนั้นซึ่งหนังผมยังไม่เคยดูเดี๋ยวจบจากคลิปนี้เนี่ยจะไปดูละนะฮะก็ประมาณนั้นครับก็ล่าสุดนะฮะเกม Free Fire ของเราเนี่ยก็ อันนี้ผมเป็นนัก cast เกม Free Fire คนหนึ่งนะแต่ผมก็จะพูดตามคอมเมนต์ที่ผมเห็นแล้วกันนะฮะว่า ก๊อปหน้าด้านๆครับและผมก็มีตัวอย่างฉากตัวอย่างของการเล่นมาให้ดูด้วยแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูฉากตัวอย่างการเล่นนะฮะผมจะพาเพื่อนๆไปอ่านคอมเมนต์ครับคอมเมนต์แม่งมันมากผมบอกเลย จริงๆก็ต้องบอกว่าผมเป็นนัก cast เกม Free Fire คนหนึ่งนะฮะแล้วก็ไม่อยากโจมตีเกมหรืออะไรผมชอบเกม Free Fire มากเติบโตมากับเกมนี้นะฮะแต่ก็เมื่อเห็นโพสต์นี้นะฮะ คุณจะรอดได้หรือไม่เร็วๆนี้พอเห็นไอ้ฉากนี้ปุ๊บเนี่ยแม่งใช่เลยนะฮะใช่และแม่งพอเห็นตัวอย่างที่ผมกำลังจะให้ทุกคนเห็นเนี่ยคือใช่เลยนะฮะแต่พอมาอ่านคอมเมนต์ครับผมคุ้นๆนะน่าเล่นแรงบันดาลใจแบบ 300% เนี่ยเด็กโปกเริ่มมาแล้ว <laughs> อันนี้ผมไม่ได้ว่าน้องเขาหรอกน้องเขาก็คงแบบหมั่นไส้นะฮะก๊อปอีกละนะฮะก๊อปอีกละทีมึงก๊อปการแต่งตัวคนอื่นยังไม่ว่าเลยอันนี้พูดเรื่องอะไรวะเนี่ยเกมอื่นก็มีไม่เห็นจะว่าเอ้าเกมอื่นก็มีเหรอเออนี่ผมไม่รู้นะฮะเมื่อไหร่เกมมึงจะโดนปิดวะก๊อปไปทั่วแล้วก็มีคนมาดิ้นนะฮะเด็กมาดิ้นเงียบไปฮะงื้อจะลบโพสต์แล้วกวนตีนนะมึงเนี่ย <laughs> ไหนอ่านต่อดิ ถ้า collab จริงอ่ะต้องมีคำว่า Free Fire X ใช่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 อันนี้ก๊อปเบิกเนตรได้แล้ว และอีกอย่างถ้า collab อ่ะเขาต้องเอามาบอกด้วยอย่า โอ้คอมเมนต์แม่งเดือดดาลเยอะว่ะนะฮะคือจริงๆอ่ะผมมั่นใจนะครับแม่งไม่ได้ collab หรอกนะฮะแต่แค่จะเห็นการละเล่นของ ในหนังอ่ะมันดังมันเป็นไวรัลมากก็คือแบบมีคนนิยมเอามาลง TikTok นะฮะแล้วก็ฉากนั้นน่ะคือแบบคนเอามาทำมีมแม่งเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นมีมหุ่นกลางสี่แยกนะฮะใน TikTok เนี่ยแม่งเห็นเยอะมากนะฮะจริงๆถามว่าผมอยากเล่นไหมผมอยากเล่นนะเว้ยอันนี้พูดตรงๆเลยผมอยากเล่นโหมดนี้นะฮะมันน่าจะท้าทายดีนะครับผมแต่ถามว่าก๊อปไหมสำหรับผมอ่ะก็คือก๊อปแหละก๊อปฉากในเกมไอ้ก๊อปฉากในหนังมาเลยนะฮะคือจะมีหุ่นตัวใหญ่ตั้งอยู่แล้วก็พวกเราเนี่ยใส่ชุดนักโทษแล้วก็วิ่งหนีนะฮะถามว่าก๊อปไหมสำหรับผมคือก๊อปครับแต่ ผมคิดว่าเจ้าของลิขสิทธิ์เขาคงไม่ว่าอะไรนะครับเพราะว่าก็แค่เอาฉากคล้ายๆกันมาเลยอย่างที่อ่านคอมเมนต์เมื่อกี้นี้ไปนะฮะว่าเกมอื่นก็มีก็ไม่เห็นว่าคือเกม Free Fire ของเรานะต้องยอมรับนะผมว่าผมรู้นะว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยก็มีส่วนที่ไม่ชอบเกม Free Fire เหมือนกันที่ผมรู้นะฮะก็บางทีก็อยากให้เปิดใจนะครับบางทีคนเล่นเขาก็อาจจะไม่บ่นนะฮะคนบ่นก็ไม่เล่นก็อย่างที่ผมพูดนะฮะบางคนไม่เล่นเลยแต่แค่หมั่นไส้นะกูหมั่นไส้มึงอะกูอยากจะเม้นแขวะมึงแบบนี้ก็มีนะฮะบางทีการที่เราไม่ชอบอะไรเราก็ควรที่จะปล่อยผ่านคือผมเนี่ยผมเห็นคอมเมนต์อย่างเงี้ยผมไม่ดิ้นนะจริงๆผมก็เข้าใจแหละว่าเด็กมันอยากจะเม้นแต่บางทีถ้าเราไม่ชอบเราก็แค่เม้นผ่านไปนะฮะเราไม่ใช่ผู้เล่นอยู่แล้วนี่ใช่ไหมล่ะบางทีคนที่เขาอยากเล่นโหมดแบบเนี้ยมันก็มีไงก็ไม่ชอบแค่ปล่อยผ่านถามว่าก๊อปไหมมันก็ก๊อปแหละถ้าเกิดว่าเราจะถามว่าเมื่อไหร่เกมจะถูกปิดสักทีถ้าเกิดว่ามันผิดหรือว่ามันถูกจุดที่มันผิดจริงๆอะนะทางลิขสิทธิ์เขาก็คงหาเรื่องแล้วนะฮะหาเรื่องแล้ว ประมาณนั้นนะครับอันนี้ไม่ได้พูดเชิงเข้าข้างเกมหรืออะไรหรอกแต่ว่าผมพูดในมุมมองของว่าคนที่แบบเกม Free Fire เด็กกระโปรงมันเยอะนะฮะคนไม่ชอบมันก็เยอะถามว่าเกมมันก๊อปไหมมันก็ก๊อปเยอะ <laughs> นะฮะก็หลายอย่างนะครับแต่บางทีคนที่ไม่เล่นเนี่ยก็ไม่ควรเป็นเดือดเป็นร้อนอะไรมากก็ได้นะฮะปล่อยให้เจ้าของลิขสิทธิ์เขาที่เป็นเจ้าของตัวจริงเขาเดือดดาลแทนดีกว่านะฮะอันนี้ก็ไม่รู้ว่ามีผลประโยชน์อะไรกับเกมไหมนะแต่ว่าแม่งดิ้นกันใหญ่คือจริงๆอ่ะผมบอกเลยนะถ้าถามว่าดิ้นนะฮะคนที่เล่นเกมแม่งไม่ดิ้นหรอกคนที่มาดิ้นน่ะคือคนที่มาโพสต์ก่อนนะฮะเมื่อไหร่เกมมันจะโดนปิดว่าแม่งก๊อปไปทั่วเนี่ยนี่คือคนที่ดิ้นนะฮะเพราะว่าถ้าคนที่แบบโตแล้วผมว่าน่าจะไม่อะไรอย่างนี้คือจริงๆอะผมมีฉากตัวอย่างมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับมีฉากตัวอย่างเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นฉากตัวอย่างให้ดูนะฮะ คือจริงๆอ่ะผมมีเป็นวิดีโอนะครับผมแต่ว่าผมไม่อยากเอาวิดีโอมาลงเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นะฮะของเจ้าของเขาก็เลยขอเอารูปมานะฮะเอารูปมารูปเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าไอ้ตัวหัวกระต่ายเนี่ยจะเป็นหุ่นผู้หญิงตัวใหญ่ๆนะครับผมตัวใหญ่เลยนะฮะและก็จะมีปืนกลอยู่2ด้านครับผมนะฮะมีปืนกลอยู่2ด้านและก็จะมีพวกเราเนี่ยที่เป็นใส่ชุดนักโทษเนี่ยต้องพยายามวิ่งนะฮะเพื่อที่จะเข้าเส้นชัยนะฮะซึ่งไอ้ตุ๊กตาเนี่ยก็จะหันหลังมาเป็นระยะนะครับผมนะหันหลังมาเป็นระยะระยะก็ต้องมาดูกันว่าเกมนี้เนี่ยมันจะใช้เวลานานและสนุกแค่ไหนนะครับซึ่งคลิปที่ผมได้มาเนี่ยมันเป็นคลิปตัวอย่างนะฮะซึ่งถ้าใครอยากดูคลิปเต็มๆเนี่ยผมจะขึ้น TikTok ให้เดี๋ยวผมจะลงใน TikTok ให้แล้วกันนะครับผมนะฮะปิ้งนี่คือชื่อ TikTok ของผมนะครับใครอยากดูคลิปตัวอย่างเต็มๆเนี่ยสามารถไปดูได้นะฮะใน TikTok ของผมครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้มาเล่นอะไรให้ดูหรอกนะครับแค่จะมาอธิบายถึงเรื่องดราม่านะฮะมีคนหาว่าก๊อปเพื่อนๆเขียนอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะฮะซึ่งผมบอกเลยว่าผมไม่ได้สนหรอกว่าจะมีใครว่าผมอะไรไหมผมไม่ได้เข้าข้างเกมนะผมบอกก่อนนะผมพูดในมุมมองผู้ใหญ่นะครับคนหนึ่งแค่นั้นเองนะครับว่าถามว่าก๊อปไหมผมยอมรับว่าก๊อปผมไม่ใช่เจ้าของเกมนะแต่ผมยอมรับว่าเกมแม่งก๊อปนะแต่ผมพูดในมุมมองของคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นกลางว่าถ้าเราไม่ชอบเราก็แค่ปล่อยผ่านเราไม่จำเป็นต้องมาเม้นไอ้เม้นนี่จะบอกว่าไม่ดิ้นไม่ได้นะเพราะมึงหมั่นไส้มึงถึงเม้นนะฮะต้องยอมรับเพราะคุณหมั่นไส้คุณถึงเม้นถ้าคุณไม่หมั่นไส้คุณไม่เม้นหรอกนะฮะและก็อย่าพูดว่าไม่หมั่นไส้ครับคนเราเนี่ยเพราะเกิดความหมั่นไส้นะฮะก็เลยเม้นนะครับถ้าโตกันแล้วมันรู้แน่นอนนะว่าผมสิ่งที่ผมพูดเนี่ยคือความจริงนะฮะโอเคคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้นะฮะสามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้ครับผมนะฮะถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยใครอยากดูคลิปเต็ม TikTok ครับผมนะฮะเดี๋ยวจะลงคลิปเต็มๆของตัวอย่างไว้ให้ดูนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมกันจนจบและสวัสดีครับ
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation.